เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ชัชบอลกับเกมโปเกมอน TCG นะครับแหมไม่ได้อัดคลิปเกมนี้หลายอาทิตย์อยู่นะหลายป่าวะไม่น่าหรอกมั้งนะครับเพราะว่าช่วงนี้ติด FiveM ไงท่านผู้ชมนะครับผมน่าจะรู้กันดีถ้าใครได้ติดตามนะครับก็ตอนนี้ผมเก็บรวบรวมโปเกมอนธาตุไฟมาได้หลายตัวแล้วนะครับผมกว่าจะได้คือมันเปิดไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้เพิ่งได้การ์ดี้มานะครับผมก็ได้อีกส่วนหนึ่งที่ต้องการและยังขาดไฟเยอะอีกหนึ่งใบนะครับคือไม่มีจริงๆนะครับแก๊งลิซาดอนอ่ะมีอย่างละ2นะครับวินดี้การ์ดี้อย่างละ1ใช่ไหมแล้วก็ไฟเยอร์1ใบนะครับแค่นี้นะครับแล้วผมก็ใส่เกาล่าเสริมมาด้วยนะครับเอามาเผื่อที่ การ์ดไม่ขึ้นนะครับผมแล้วก็จะเป็นการ์ดพวกไอ้พวก potion พวก item อะไรต่างๆเนี่ยพวกเทรนเนอร์อะไรเงี้ยนะครับที่ใส่เสริมๆมานะครับจริงๆต้องมีไฟเยอร์2ใบนะแต่ว่าผมมีใบเดียวก็มาดิวะ กลัวที่ไหนอ่ะ ถ้าไฟเยอร์ขึ้นเร็วๆก็ดีนะจะได้รีบติดจี้นะครับผมเพราะว่า deck นี้มันเล่นยากตรงที่ว่าถ้าไฟเยอร์ไม่ขึ้นมันก็ลำบากกว่าจะติดจี้ครบนะครับแต่ว่าผมก็ทนลำบากกับ deck ไคริวได้อะ ก็น่าจะได้อยู่บาง deck เนี้ยอย่างน้อยมันก็มีตัวติดจี้ไง deck ไคริวยังไม่มีเลย deck ไคริวคือผมชอบมากนะคือมันตีทั้งบอร์ดอะนะครับผมไม่ตี2ตี3ตี4อะไรเงี้ยนะครับคือ มันสนุกอะอันนั้นอะ โอเคแหมขึ้นแบบนี้ไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่ ไม่เป็นไรวิ ซอมิวทู deck พลังจิตว่ะ เราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยไฟเยอร์ไม่ขึ้นถ้าไฟเยอร์ขึ้นตั้งแต่ต้นๆเนี่ยมันจะดีมากเนี่ยครับเรามีใบเดียวไงลุ้นยากหน่อยแต่ว่ามันไม่ขึ้นเหมือนเดิมโอเค ทำไงดีการ์ดขึ้นใบเดียวโอเคต้องจบ turn แล้วแหละนะครับอันนี้คืออันตรายมากนะถ้าเจอ deck น้ำแล้วเขามีคาซึมิเนี่ยบอกเลยว่าโคตรอันตรายเนี่ยครับ deck ไฟเนี่ยผมว่ามันแม่งไม่ meta เลยนะครับ คือแม่งลำบากกว่าจะเล่นได้ ลำบากนะลุ้นเอาอะ ว่าการ์ดแม่งจะขึ้นไหมแต่จริงๆมันก็ทุก deck แหละเอ้ยขอบคุณมากนะครับโอ้แต่ขึ้นแย่อยู่ <laughs> แต่ขึ้นแย่อยู่ เอ้ยเขายังกลับมาว่ะโอเค ไม่มีปัญหาใส่ไป เจิบ ไปดิ ลงไปดิ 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 ไป แล้วเราก็จะใช้ X Speed นะครับเราจะยังไม่ให้น้องโดนตีนะครับผมยอมไปก่อนไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหากาลูล่าไป โทรเวลาก่อน อีกช่องนึงเหลือไว้เผื่อไฟเยอร์ขึ้นแล้วกันเนาะนะครับแม่งหมดมือเลยอุตส่าห์หวังว่าเขารีการให้ในเราจะได้ไฟเยอร์ซะเปล่าไม่ได้ ไม่เป็นไร ก็มาดิวะ ผมบอกนะว่าเล่น deck เนี้ยโอกาสชนะ <laughs> โคตรน้อยแต่การ์ดไม่ขึ้น นะครับแต่จริงๆก็ทุก deck แหละถ้าการ์ดไม่ขึ้นมันก็แพ้หมดอะ จริงไหม มา เอ้ยเขาจะเอาก่อนเลย ซัดก่อนเลยว่ะอุ้ย red card ใช้ทำไมอะ ใช้ทำไมอะ ใจดีเหรอ ใจดีเหรอเอ้า ใจดีเฉย <laughs> จั่วการ์ดที3ใบ ใจดีเฉยเลยนะโอ้โหแต่ไฟเยอะขึ้นช้าจริงนะแล้วเกาล่าใช้3เม็ดไง เฮ้ย ไม่เป็นไรเราติดให้กาดี้ก่อนแล้วกันรอบนี้เราจะเอากาดี้ซัดแล้วกันเนาะนี่ครับผมโอเคจบ turn เสียดายอ่ะแต่ว่าถ้าเกาล่าตายมันก็เสียแค่ point เดียวนะ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับแต่ว่า อย่างนั้นเราต้องซัดแล้วไง เราต้องเตรียมกาดี้ซัดแล้วไงเพราะว่าจะรอลิซาดอนน่าจะไม่ทันนะครับต้องติด4เลยอะ เราคงไม่เอาไฟเยอร์ไปรับหน้านะ กว่าจะติด3ตีก็ได้70 damage งานเข้าอีกนะครับผมแหมเสือกขึ้นด้วยนะ เสือกขึ้นด้วยนะแต่ว่า น่าจะยังไม่ใช่ Q9 อ่ะ turn หน้าเราจะเอา กาดี้ซัดละนะครับ อุ้ยได้เล่นกาดี้สักทีว่ะคือปกติไม่ค่อยได้เล่นนะ <laughs> ปกติแพ้ พูดตรงเลยไม่โกหกด้วยปกติแพ้นะเว้ย กว่าการ์ดจะขึ้นน่ะ เพราะว่าไฟเยอร์มันจะเป็นแบบนี้ไม่ค่อยขึ้น turn แรกๆหรอก น้องจะได้รวบรวมมิวทูครบหรือเปล่า ไป เราจะติดเผื่อไว้ก่อนเพราะว่า turn หน้าไงเราก็ต้องติดการ์ดี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ติดเผื่อทิ้งไว้เลย แต่จริงๆแบบไหนก็เหมือนกันหมดแหละ rest card ใช้แม่งเลยมันมี5ใบเราก็ใช้ไปเลยกันจะได้เหลือ3ใบ คอยการ์ดเน่าไปจบ turn มาดูกันว่าผมจะชนะหรือเปล่าสำหรับ deck มิวทูกับ deck ไฟ เฮ้ยแบ่งติดเหรอทำไมอ่ะ ทำไมแบ่งติดอ่ะอย่าบอกนะการ์ดบนมือคือแบบว่าซาไนครบแล้วอ่ะ ใช่ไหมแบบนี้เขาจะซัดเราต่อหรือเปล่าซัดดิ ซัดเลย ไม่ใช่ปัญหามิวทูขึ้นมาก็แค่50 damage เขาจะเอามิวทูขึ้นมาหรือเปล่า ไม่ซัดว่ะ ทวงเวลาให้มิวทู เหลือจะเชื่อ ก็มาดิ ก็มาดิก็ถ่วงเวลาให้ลิซาดอนเหมือนกันนะแล้วถ้าทำอย่างนั้นน่ะอ่ะกูก็ถ่วงเวลาต่อด้วยอ่ะมึงจะเอาอะไรขึ้นมาอ่ะ จะเอาอะไรขึ้นมา <laughs> เพราะมิวทูใช้2G ในการรีไงมันก็ต้องติด1ตัวอยู่ดีอ่ะ โอเค ก็มาดิซัดมันเลย ซัดมันเลยซัดมันเลยไม่ใช่ปัญหา ไม่กลัวบอกเลยไม่กลัว เฮ้ยแต่ก็ มีสิทธิ์แพ้อยู่นะทำไม่เล่นไป มีสิทธิ์แพ้อยู่นะเอาจริงๆมีสิทธิ์แพ้อยู่นะ แต่ก็มาดูกันมันจะแพ้จริงหรือเปล่าเฮ้ยไม่ซัดว่ะ ทำงี้เขาแพ้นะผมพูดเลย อันนี้จริง แพ้นะ ถ้ารอมิวทูอ่ะเพราะว่าเราซัด200นะ เราซัด200นะ ถ่วงไปเรื่อยอ่ะ เอาจริงๆ ผมว่าแพ้นะแบบเนี้ย ก็มาดิ ก็มาดิ ถ้ามิวทูตี50ใช่ไหมกาลูล่าตายผมเอาลิซาดอนขึ้นนะตี200มิวทูตายหรือว่าเขาจะถ่วงจนกว่ามิวทูจะจี้ครบ แบบนี้หรือเปล่า งั้นเราติด อ่ะ ช่างแม่ง ลุ้นเลย มาอยากรู้เขาจะทำยังไงนะครับตอนนี้เขาได้เปรียบแล้วนะเพราะว่ามิวทูเขาติดจี้จะครบแล้วนะครับทั้ง2ตัวนะครับขาดอีกตัวละจี้แล้วตอนนี้ อ่ะเขาไม่ตีคือถ้าเขาตีเราอ่ะเราแพ้นะก็คือการูล่าตายแล้วเขาก็เอาขึ้นมาซัดอีกตัวหนึ่งแต่ว่า เลือดเราเยอะนะ ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไรอ่ะอันนี้คือเขาทำอะไรอ่ะ อ๋อ แบบนี้นี่เองเข้าใจแล้ว เพราะว่ามิวทูมันมีอย่างละ3จี้แล้วไง โอเค ซาบีน่าด้วย ถ้าใช้ซาบีน่ามาแบบนี้ มิวทูซัด มา อ่ะเอาไฟเยอร์ขึ้นแม่งเลยแล้วกัน อ่ะฮะ โอเค เช็คก่อนนะ คิดก่อนท่านผู้ชม ก่อนอื่นเลยจั่วก่อน ตอนเนี้ยผมเสียเปรียบละเพราะว่ามิวทูเขารวมจี้ได้จะครบแล้วไง เราจะติดไปที่ ไฟเยอร์ แล้วเราจะทำอะไรต่อดี ไม่ทำเราก็ต้องติดจี้เพิ่ม รอดูผลท้ายเกม ว่ามันจะเป็นยังไง เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าจี้มันจะครบแล้วไงไม่มีปัญหาเอาติดไป เอาติดไปสิ ไม่มีปัญหาบอกเลย เขาตีเราไม่ตายหรอก30 damage ผมจะตีเขาก่อน ตี2จี้ เราก็มีฮิลเสริมด้วย ดูซิว่าจะทำยังไง ถ้าเขาตีเราจนตายแล้วนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่ะไม่30เอ้าไม่30หรือ50เหรอมันบวกอะไรวะนะ โอเคใส่ไป แล้วก็ฮิล ด้วย แล้วก็จะใช้ เราจะปล่อยไฟเยอร์ตายดีไหม อ๋อ โอเคกูใช้เลยละกัน ใช้เลยละกันกูซัดเลยไม่รอแล้ว นี่ รู้แล้วมัวแต่โง่ตั้งนาน shockball มันโง่ไงซัดเลยแล้วกันรอทำไมจริงไหมก็มาดิ กูซัดเลยแล้วกันมิวทูขึ้นมาลิซาดอนขึ้นต่อจบ มาให้มิวทูแม่งตีเรามาคือมันไม่ยอมซัดให้โปเกมอนเราตายไงถ้าไอ้การูล่าตายอ่ะเขาไม่สิทธิ์ชนะเราสูงนะ อันนี้ผมเดา อันนี้คือวิเคราะห์แบบมั่วๆนะแต่อันเนี้ยผมชนะชัวร์ 1,000,000% คือถ้ามิวทูตีการ์ดี้ตายใช่ไหมก็ได้แค่2 point ไง แค่นั้นอะ ผมก็เอาลิซาดอนขึ้นไปตีก็ชนะอยู่ดีปะ เออผมก็คิดไม่ได้เนาะนั่งต้องนาน ก็ตีมาดิ ตีมาดิ ถ้ารอบหน้าเขาไม่ตีผมผมก็เอาลิซาดอนขึ้นไปตีเขาได้อยู่ดี ยังไงก็ชนะ ก็มาดิ จากตอนแรกที่ผมคิดว่าเสียเปรียบแล้วเนี่ย เพราะเขาติดจี้ครบไง อ้าวคิดจะยอมแพ้หรือจะยังไงครับผม ให้เวลา deck นี้มากเกินไปนะ late game มันรุนแรงอยู่นะ ต้องรีบตีนะต้องรีบปิด damage นะครับ มัวแต่ถ่วงถ่วงจนเสียเปรียบเอง เหลือจะเชื่อถ่วงจนเสียเปรียบเองนะน้อง ปล่อยให้เราตีไงคือปล่อยให้เราตีได้1 point ไงเรียบร้อยครับชนะ เอาละแพ้ จากที่เราเสียเปรียบมาซัดเลยแล้วกัน bye bye <laughs> GG อย่าปล่อย late game จำไว้ โอเคเกมแรกแม่งนานมาก เกมแรกแม่งโดนกันนานมากยื้อจัดโอเคคลิปนี้น่าจะได้2เกมมาต่อกันเกม2นะครับ2เกมพอแล้วท่านผู้ชมไม่ไหวว่ะแม่งเกมแรกแม่งอย่างนานอ่ะยื้อกันนานจัดขอไฟเยอร์ขึ้น turn แรกได้ไหมไม่ค่อยขึ้นเลยนะ turn แรกๆอ่ะโอ้โหดูสภาพการ์ดขึ้นนี่ท่านผู้ชม อ่ะด็อกเตอร์ลุ้นเลย ขอเนี่ย X Speed กับไฟเยอร์อ่ะ แค่นั้นแหละอุ๊ย การูล่าเหรอทำไมอ่ะเด็กๆอะไรอ่ะอยากรู้เฮ้ยพลังจิต โอเค มา Thunder เอ้ย Fire ไฟโอ้โห กูถามจริงทำไมดวงเป็นอย่างงี้วะ ไฟเยอร์จะขึ้นก่อนบ้างไม่ได้เหรอรู้ว่ามีใบเดียว <laughs> ขึ้นก่อนไม่ได้เลยพี่ชาย เด็กพลังจิตเหรอทำไมใส่เกลล่ามา ใส่มาซัดเหรอ เอ้ยแต่มิวทูไม่ขึ้นนะ อ่ะขึ้นว่ะแต่ว่าเป็นมิวทูธรรมดาไม่ใช่ EX ว่ะ เขาซัดก่อนเลยนะความ2ไปเลยไปตอนกูทอยนี่คือโชคร้ายตลอดนะความ2โอ้โหยังจะได้30 damage อีก เอ้ยโดนมา โอเคการ์ดจั่ว3ใบถ้ายังไม่ได้ Fire อีกก็แพ้ไปเถอะเกมอู้โอเค ขอ X Speed ใบหนึ่ง X Speed ใบหนึ่งเรื่องจบ1โอเค ถือว่าคุยกันได้นะครับแบบนี้ แล้วก็ X Speed เดี๋ยวยังไม่ลง Fire ลืมเดี๋ยวพลาดอีก X Speed จ้าไป ชึบ แล้วก็ ถอยมันลงมาชึบ ขึ้นไปเลย Fire ถือว่าได้อยู่ แล้วเราก็จะติด 1G ครับผม เราก็จะ heal ไม่ต้อง heal ปล่อยไว้ก่อน ทอยเลย บนมือเราดูดีอยู่ แค่ยังไม่มีร่าง2อ่ะโชว์ไปดิ1เหรียญ2เหรียญโอเค เดียวเหรียญเดียววะ ไป ติดเลยกาดี้ จบเถิน เอาล่ะใครจะติดครบก่อนกันน้องติดอีกอันเดียวก็ซัดได้นะสำหรับกาดี้ของผม แล้วผมก็จะเอา Fire ซัดก่อนเลย เพื่อความได้เปรียบ ยังไง จะติดจี้ตัวไหนก็ต้องติดมิวทูดิจะไปติดอีก2ตัวก็ใช่เรื่องปะ คิดอะไรนานวะถามจริง ท่านผู้ชมแม่งนั่งคิดจนเวลานับอะคิดดูดิคิดอะไรนานขนาดนั้นวะถามจริงก็ติดมิวทูไงมันจะมีทางเลือกอื่นอีกเหรอ เฮ้ยเกมมันไม่น่าคิดนานขนาดนั้นปะโอ้โหนี่ก็ทอยได้จังเลย1เหรียญเนี่ย เหลือจะเชื่อ โอเค โอเค ร่าง2มาแล้ว เราจะติดให้ Thunder เอ้ย Fire นะครับผมแม่ Thunder อีกแล้ว แล้วก็ทอยแบบตึงๆ ไป โชว์ไป3เหรียญ โอ้โหถามจริง มันจะดวงดีแบบเขาบ้างไม่ได้แบบ 2-3 เหรียญอะไรเงี้ย3เหรียญนะไม่ใช่ 2-3 เหรียญสิ3เหรียญนะ <laughs> ขอร้องเลย มิวทูเมส2มาละ มีร่างสามเปล่าสไนอ่ะมีเปล่าขอให้ไม่มี แม่งซัดอีกแล้วว่ะ ยังไง จะหงาย2เลยแม่รอบเนี้ย60 damage อ่ะมาแล้ว1มาแล้ว2สมพรปาก สมพรปากนะจ๊ะ โอ้โห ฮิโตคาเงะ เราแปลงร่างก่อนเลย แปลงร่างก่อนเลย แล้วเราก็จะติดก่อนเลยเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะได้ซัดต่อหรือเปล่าแต่ว่าเราจะฮิวก่อน1ดอก ชิป ไม่เป็นไรเลือด150พอละนี่ครับ อ่ะขอทอยอีก1ที อีก1ที ไป มา1 โอ้โหถามจริง ช็อกบอลนี่มันดวงไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอวะคนดู ติดอะไรแค่เนี้ย ถามจริงดิ รอบหน้าต่อให้เขาทอยได้สองหัว หน้าหงายก็ยังเอาเราไม่ลง นะครับ โอ้แต่มิวทูมันเป็นไอ้นี่ไงเป็นธรรมดาไม่ใช่ X อัน EX มาแล้วแต่ยังไงมันก็ต้องติดตัวธรรมดาก่อนแหละเพราะว่ามันจะครบแล้วอะจริงไหม จะไปติดตัว ฮะ มันดูหมิ่นเราเกินไปหรือเปล่าที่ไปติดตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่เกือบครบแล้วอะทำไมถึงไปติดอีกตัวหนึ่งแทนนะ ไม่เข้าใจช็อกบอลไม่เข้าใจอันนั้นมันก็จะครบแล้วนะ เอาซาบิน่าเหรอเอ้า ชอบเลยดิ ชอบเลยดิมึงทอยไม่ได้2เหรียญหรอก กูซัดก่อนเลยนะ บอกเลยมึงทอยไม่ได้2เหรียญหรอกเอาจริงไม่ถึง60 damage แน่นอน แช่งด้วยอ่ะเห็นปะ ยังไงแช่งด้วย0 damage ด้วย ทำอะไร เจ้าทำอะไร เจ้าทำอะไรของเจ้า <laughs> บอกเลยว่าซวยนะน้อง ซวยนะน้องแบบนี้ โอเค มา ใช้เลยซาบิน่า จะซัดแม่งก่อนหนึ่งตัวนี่แหละ จะเอาอะไรขึ้นมาจะเอาตัวอะไรขึ้นมาเสียเวลาหมดอะบอกเลยเสียเวลาติดจี้ ถ้าติดให้ตัวนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วจริงป่ะจ๊ะ เอาไป เอาไป ถ้าติดตัวนี้แต่แรกก็จบแล้ว แล้วเอาตัวอื่นขึ้นมาถ่วงแค่นั้นแหละ ไปติดทำไมให้อีกตัวหนึ่ง ขึ้นมาก็โดนอยู่ดีอ่ะ2 point เลยนะโดนอ่ะ ด็อกเตอร์ เพราะมิวทูมันเพิ่งติดจี้เดียวเองอ่ะ เข้าใจอยู่นะว่ามีเซอร์ไนท์แต่แบบ ทันเหรอวะ มันจะทันเราเหรอ อาจจะทันก็ได้นะเพราะนี่มา2แล้วไงขึ้นมามันก็ตีอีกแต่ว่าอย่าลืมนะว่าตัวเองยังไม่มีสัก point อ่ะ เอาดิกูขิงไว้ก่อนด้วยยังไม่ชนะ <laughs> ขิงก่อนด้วยไงยังไม่ชนะเลยไง เอาคิดนานด้วยคนเนี้ย ตีต่อว่ะท่านผู้ชม อย่างไร เจิบ เจิบอุ๊ย ดวงดีด้วยไม่เป็นไรเราจะปล่อยการ์ดี้ตายอยู่แล้ว เราจะปล่อยการ์ดี้ตายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราจะเอาลิซดอนขึ้นไปซัดมิวทูไม่ว่าตัวอะไรจะขึ้นมามันก็ตายเหมือนเดิม นะครับผม ก็มาดิ เล่นเสียงเหรอ เล่นเสียงเหรอ ตัวเองไม่มี point นะอย่าลืมเล่นเสียงเหรอตัวอะไรขึ้นมาก็ตายนะตาหน้า บอกแค่นั้นแหละ <laughs> เล่นเสี่ยงไม่ยอมติดมิวทูให้ครบเล่นเสี่ยงฮะ เอาไง ยอมแพ้เลยเปล่าคิดนานเกิน <laughs> มาเลยมิวทู2 point ตึงๆเอาไป หรือจะไม่ตี ยังไงหรือจะไม่ตีแต่ไม่ตีเราก็ตีอยู่ดีเธอหน้า มันไม่รู้ใช่ไหมว่าตัวเองแพ้แล้วอะหรือยังไงอยากจะซัดก่อนหนึ่งทีใช่ไหม โอเค ไม่ต่างกันเลยแค่ซัด50ซัด150ยอมแพ้ไหม <laughs> ลิซาดอนสีทอง โจมตี โจมตี <laughs> เรียบร้อย2เกมนะท่านผู้ชมนะโอเคงั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็น deck ที่ลำบากหน่อยนะครับถ้าไฟเยอร์มันไม่ขึ้นเนี่ยนะครับก็ลำบากแต่ว่าถ้าเอาความสนุกเนี่ยก็เล่นสนุกดีนะครับผมลุ้นๆดีนะครับแต่ถ้าอยากจะเอาแบบเก่งๆไปเล่น deck อื่นเถอะนะครับผม deck นี้มันลำบากหน่อยนะครับถ้าไฟเยอร์ไม่ขึ้นหรือว่าถ้าอยากจะใส่พวกโปเกมอนตัวน้อยๆมาทำ damage ก่อนก็ได้เหมือนกันนี้ก็แล้วแต่คนใส่แล้วแต่คนจะคิดเนาะนะครับแต่ว่าผมใส่ประมาณนี้แหละนะครับมีแค่นี้นะครับถ้าสำหรับผมจะ full ก็คือมีไฟเยอร์2ใบแล้วก็ใส่เซตนี้แหละนะครับผมหรืออาจจะเอาพวกการ์ด potion หรือการ์ดเทรนเนอร์ออกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะใส่วินดี้การ์ดี้มาอย่างละใบก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าไม่ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย2เกมพอแล้วบ๊ายบาย